เชิญค่ะเราเช็คเอาท์แล้วนะคะ เขาจะมีค่ามัดจำกุญแจดอกละ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท แต่ว่าถ้าเราไม่ทำหายเราก็ได้คืนนะทุกคน เอาจริงเดินลงมาขาสั่นแล้วเนี่ยหิวอีกรอบนึง เดี๋ยวเราจะลงเดินทางไปปัวกันนะคะ ไปทางปัววันนี้เราจะไม่ได้ลงทางหมายเลขสามนะทุกคน ไปชมกันว่าปัวมีอะไรเที่ยวบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เจอกันที่ปัว
นี่นะคะ แม่คะนี่คือที่ไหนคะ
จุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าค่ะสวยจริง
ดูวิว
พูดแล้ว
เออ หนาวนะ
อีกแล้ว
อยู่วัดภูเก็ตแต่ว่าอยู่ที่ปัว ทำไมวัดภูเก็ตถึงไม่อยู่ที่ภูเก็ตอ่ะแม่ ไฮไลท์ของวัดภูเก็ตนะคะ ก็คือวิว ด้านหลังที่เป็นวิวทุ่งนาแล้วก็ภูเขาแบบสามร้อยหกสิบองศาเนาะ แล้วข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นร้านกาแฟนะคะ
อืมอร่อย
อร่อยอยู่นะ
ไม่เผ็ด
เป็นไงบ้างคะ อร่อยอยู่นะ เออได้อยู่นะ จีนแม่หวินนะคะ อยู่ที่ท่าล้ออร่อยไหมคะ
อร่อยด้วย แล้วก็
ราคาไม่แพงเลย
ราคาไม่แพงแล้วก็มารยาทดีค่ะ
ใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยอำเภอปัวจังหวัดน่านก็คือแนะนำให้มาชิม
ชอบน่ารักมาก
เพราะว่าแม่ค้าน่ารักมาก อร่อยด้วย เราไม่เคยกินข้าวเออน้ำเงี้ยวเรายังว่าอร่อย พี่คิดทุกคนเรากำลังไปร้านหน้าขาล้อหน้านะคะ แต่ว่าเขาบอกที่จอดรถเต็มก็เลยให้เลี้ยวก่อน แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามาจากปัว ถ้ามาจากวัดภูเก็ตที่นี่จะถึงก่อน แต่ว่าเราหิวเราก็เลยไปร้านขนมจีนก่อน
ไม่ต้องอธิบายหรอก
ค่ะห้องเราสองหนึ่งสี่นะคะ โอ้ น่ารักอยู่นะ อ๋อ ที่ตอนแรกเรา อ๋อ ก็เป็นแบบห้องน้ำพอใช้อ่ะทุกคน มีนี่ให้ด้วย ห้องเรา แม่ไข่สีอยากเห็น นิ่งตอนเย็นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปกาดเขาเรียกว่ากาดเลยนะกาดน่านกาดกาดที่อยู่ตรงวัดภูมินทร์นะทุกคนตอนนี้คือห้าโมงเย็นเนาะเดี๋ยวเราจะไปจองนั่งขันโตกเดี๋ยวเราพาไปเดินตลาดน่านกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเราเคยมาแล้วเมื่อประมาณกี่ปีแล้วสามปีที่แล้ว
สามปีแล้วมั้งอืมใช่
นานมากแต่บรรยากาศคล้ายๆเดิมเลยนะ
ใช่เนี่ย
เดี๋ยว ถุงน่ารักมากอีอี นะคะคือขันโตของเราที่ได้มามียำขนมจีนน้ำพริกหนุ่มหอยแครงยำหมี่ บะหมี่
ทอดมัน
ทอดมันแล้วก็ไส้อั่ว ก็มาหน่อยนะคะเพราะว่าที่นั่งมันก็ค่อนข้างมีจำกัด ก็ต้องซื้อแล้วก็มานั่งทาน ทอดมันปลากาย มันมีไก่ย่างเพิ่มมาอีกอย่าง
อุ้ย จิ้มผิดว่ะนี่น้ำจิ้มหอย
เยอะแยะไปหมด อืมน้ำจิ้มเด็ดไหม อืม น้ำจิ้มเด็ดอยู่นะร้านนี้กลับมาร้านนี้อีกรอบร้านนี้เสื้อผ้าน่ารักมากทุกคน
อุ้ยได้อ่ะ
ได้บอ
ว่า เล่นได้อยู่
เออทุกคนเราลองมาทานอาหารเช้าเขาให้เป็นแบบนี้น่ารักมากเลยเนาะเจ๊น่าเนาะ
อืม
แล้วก็มีอันนี้ไว้ใส่ช้อนนะคะแล้วข้างในเป็นนะเปิดสิ
ไม่เป็นไรหม้อเลย
เป็นข้าวต้ม เป็นข้าวต้มเดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำสต๊อกหมูตรงนู้นเดี๋ยวเราให้ชมแล้วก็มีขนมนะคะเป็นขนมกล้วย ให้มันตามจำนวนคนแล้วก็มีปลาต้ม อันนี้อาหารเช้านะคะมีข้าวต้มขนมตาลปลาท่องโก
ขนมตาล
เฮ้ยขนมกล้วยขนมกล้วย ขนมกล้วย วัดภูมินทร์นะคะกับ ชาวน่านท่านหนึ่งที่แบบแต่งตัวตามธีมคือครั้งที่วัดภูมินทร์เนี่ยมันจะดังก็คือภาพกระซิบรัก เนาะแต่ว่าเราเข้าไปเก็บบรรยากาศให้แล้วเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูนะทุกคนแต่ว่าเรามาเช้านิดนึงประมาณเก้าโมงยี่สิบก็คือคนมาเรื่อยๆแหละแต่ว่าไม่ถึงกับแออัดนะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปให้คุณแม่ก่อนต้องแต่งตัวแบบนี้ หมุนหน่อยสิคะคุณแม่ เออสวยเจิง เสร็จจากวัดภูมินทร์นะคะ ซึ่งก็อยู่ข้างหลังเรา เราจะเดินไปซุ้มลีลาวดีที่หน้าพิพิธภัณฑ์ แห่งชาติของน่านนะคะ ซึ่งก็คืออยู่ใกล้กันมากทุกคน คือจอดรถไว้ละแวกเนี่ยแล้วก็คือเดินเที่ยวได้ จริงๆมันจะมีแบบหลายวัดให้เราเดินได้ จะได้ไม่ต้องขับรถไปนะคะ ทุกคน แรงแต่อากาศเย็นนะ คือแดดมันแรงแต่ว่าลมมันเย็น อืม คนเยอะเหมือนกันแฮะน่านนะ ข้ามเท่านี้ก่อน มันไฟอะไรวะเนี่ย ไฟแดง ไปได้ ไฟแดง ลีลาวดี แต่ว่าเนื่องจากว่าทางเดินมันสั้น แล้วก็คนมันเยอะ มันก็เลยต้องหลบมุมหลบคนกันเอาเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ร้านฮานิครีเอทีฟสเปซนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนากลาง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 บ้านนาก๋างโต้งนะคะ คือที่นี่เขาจะเป็นรีสอร์ทที่ดังมากที่แบบต้องจองนานนิดนึงอะเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยเราไม่ได้พักที่นี่นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีคาเฟ่ ไม่แน่ใจว่ามีร้านอาหารด้วยไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน แต่ว่าวิวดีเวอร์ ไปดูกันดีกว่า
ระบาดโควิด สิบเก้า และการเว้นระยะห่างอย่างเข้มงวด
ที่แบบแยกมาไม่ค่อยเห็น
ทั้งนี้ทางวัดได้เปิดให้พระมหาเถระพระเถรานุเถระ
อันนี้ไก่ทอดน้องแฟน ทานอาหารนะคะที่ร้านบ้านบ่อน้ำนะคะ อยู่เลยวัดภูมินทร์มานิดเดียวเองทุกคนก็คืออยู่ในเมืองน่านนั่นแหละ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ที่สำคัญใช้คนละครึ่งได้ด้วย เราสั่งกันไปประมาณห้าอย่างราคาหกร้อยแปดสิบห้าบาท แล้วก็ราคาถูกแล้วก็อร่อยด้วย ใครแวะมาน่านก็คืออีกเป็นตัวเลือกนะคะ เดี๋ยวเราไปทานของหวานกันดีกว่า เย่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 ไป เย่เขาบอกให้เย่
สบายเย่ใครอะ
มาถึงแล้วร้านขนมหวานป้านิ่มนะคะถึงแม้ว่าเราจะอิ่มมากแต่ว่าเราก็จะทาน
ต่อ
เราก็จะทานต่อว่ามันจึ้งไหม จริงไหมโหคนเยอะอยู่นะ รูปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปวิ่งไปเร็ววิ่งไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่งสะยุดสะดุดนะ อันนี้นะคะเราสั่งเป็นไอติมเต้าส่วน อันนี้เป็นไอติมโรมิสลิมค่ะแล้วก็อันนี้เป็นไอศกรีมบัวลอย เดี๋ยวเรามาทานกัน เย่เราเสร็จจากร้านขนมหวาน ป้านิ่มแล้วนะคะ คือ อร่อยแล้วก็ดีนะคือมันจะมีช่วงคนเยอะคนน้อยดีว่าเรามาตอนช่วงคนน้อย <laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็จะไม่รู้ไปไหนกันต่อเดี๋ยวขอหาก่อน เพราะว่าตอนแรก plan ไว้คิดว่าเจน่ามันกลับเวลานี้ว่ะก็เลย plan ไว้แค่นี้ กูขอโทษนะ
กูก็บอกแล้วไง
<laughs> ก็เอ้ามันยังไม่กลับนี่ว่าเอาไงดีเดี๋ยวไปดูดีกว่าไปไหน โดยรวมแล้วร้าน นี้คนมาไหมคะ
ควรค่ะ
โอเคค่ะไปดีกว่าเย้ บาย
อะไรกัน
ห้องนะคะเป็นสามเตียง
เปลี่ยนปีนหายไป
เป็นสองชั้น ก็เป็นอ๋อมีห้องน้ำ มีตู้เย็นให้ด้วยแล้วก็มีที่เก็บน่าจะไม่มีอะไรมันเป็นโฮสเทลอะมีน้ำให้ สามขวดโฮสเทลเรานะคะ Need a Nap แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์เขาบอกว่ามีการ์ดการหิม คือเมืองอะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นไว้พูดไม่ถูกเขาบอกว่าให้เดินเจอแยกไฟแดงเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยแรกนะคะประมาณห้านาทีเราไปดูกันว่าไกลไหมนะคะ อันนี้เราอยู่เมืองแพร่นะจังหวัดแพร่ เลี้ยวขวา ถนนน้ำคือแล้วก็นั่นไงซ้ายแรก เขาบอกซ้ายแรกก็ตรงไปก็เจอเลย แล้วข้ามไปยังอะ ทุกคนถึงแล้วเร็วมาก ใช้เวลาประมาณสามนาทีได้ไหม ไม่ไกลมากแต่ว่าถ้าตอนคืนมันก็อาจจะแอบเปลี่ยวเนาะแล้วกลางคืนเรากลับอีกทางหนึ่งดีกว่า โอ้ขับรถมาก็คือยังไม่ทันได้เปลี่ยนเกียร์เลย ถึงละ อุ้ยได้กินปลาเผา อืม มันมีสามสิบบาท แน่นมาก เรามาชิมให้ดูแน่นมากใส่ทุกอย่าง อร่อยอ่ะ อยากใส่จานอะ ทุกคนถ้าแบบว่าไม่รู้ว่าจะตั้งกาดตรงไหนอะเราตั้งว่ากำแพงเมืองแพร่ก็ได้นะมันจะอยู่ใกล้ๆประตูชัยแหละคือขากลับเราสามารถเดินทางประตูชัยได้นะไม่ต้องกลับทางเดิมแต่ทางเดิมมันเหมือนเป็นทางลัดอะทุกคนแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบกาดเล็กๆเนาะแบบคนเมืองมาขายกันเองอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันมีอร่อย วันนี้นะคะเราได้คิวมานั่งที่ร้านป้าแป้งเย็นตาโฟประตูชัย ที่แบบคนต่อคิวยาวมากแล้วเราก็เลยอยากลองว่าปังจึ้งไหมเดี๋ยวเรามารีวิวกัน แต่ว่าเขาเขาขายดีมากเลยอะเขายังไม่ได้หยุดทำเลยอะมือเป็นระวิง อันนี้เย็นตาโฟต้มยำ อันนี้เย็นตาโฟปกตินะคะแล้วก็อันนี้เกี๊ยวกรอบมาทานกันดีกว่า อันนี้ธรรมดานะแต่อันนี้ชามใหญ่เวอร์มาทานกันดีกว่า อืมอร่อยนะเย็นตาโฟต้มยำ เอาจริงไม่ต้องปรุงก็ได้นะเนี่ย
จ้ะฟ้าว่าพอดี
เออ อร่อยอยู่นะไม่ต้องปรุงก็ได้ เราทานเสร็จแล้วเย็นตาโฟหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทรวมน้ำรวมเกี๊ยวด้วยทุกคน เรากำลังเดินจากประตูชัยกับ ห้องเรานะคะใกล้มากทุกคนใกล้จริงข้ามถนนกันก่อน เดี๋ยวรถชน เนี่ยข้ามไฟแดงเดี๋ยวถึงแล้ว งง นี่คือกี่โลครึ่งโลได้ไหมห้าร้อยเมตร
ใช่ใช่
ประมาณห้าร้อยเมตรถึงแล้วดีเนอะอยู่ในเมืองเป็นคาเฟ่แล้วก็โฮเทลอยู่ที่เดียวกันซึ่งแบบน่ารักมากเลยเขาทำ mood and tone แล้วก็วาดรูปสวย อืม แล้วก็ด้วยความที่เขาอยู่ริมถนนเนี่ยเขามีที่จอดรถด้านในนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าแบบมาจะไม่มีที่จอดนะโอเค ตอรี่ เคยเป็นโรงแรมนะคะ